เราต่างคนต่างก็บุติชีวิตต่อพระพุทธศาสนากันมาแล้วตั้งแต่เมื่อเกิดตรงนี้ตอนเกิดใหม่ๆก็ไปแจ้งกะเกิดเขาก็ลงว่าสันชาติไทยเชื่อชาติไทยนับถือศาสนาพุทธ นั่นนะมันเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่เกิดมาทีแรกนู้นไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเป็นนี่นะเพราะฉะนั้นนะขอให้พากันทบทวนดูให้ดีพุทธะแปลว่าผู้รู้ทำไมความว่าเมื่อเราเป็นชาวพุทธเช่นนี้มันก็ต้องมีความรู้ พุทธะไปว่าผู้รู้รู้จักบาปปุลคุณโทษประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์และตลอดถึงมรรคผลนิพพานการที่บุคคลจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานได้มันก็ต้องอาศัยความรู้ในเบื้องต้นนี่แหละเป็นบรรทัดฐานก่อน คือว่าชัะความชั่วออกจากกายวาจาใจนี่ให้มันหมดไปก่อนมันถึงจะไปสวรรค์นิพพานได้ไม่อย่างนั้นไปไม่ได้เลยต้องเข้าใจเราจะไปรู้อนิพพานทีเดียวเลยไม่ได้นะต้องรู้เบื้องต้นนี่ต้องสะสังกายวาจาใจของตนให้มันส,สะอาดจากกิเลสบาปธรรมขั้นหยาบหยาบนี้ให้มันได้ เนี่ยก็จึงสมกับว่าเราเป็นชาวพุทธนะเนี่ยอันขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วมันก็เกิดมาจากกิเลสนั่นแหละความโลภความโกรธความหลงเนี่ยแทศให้ฟังอยู่จนว่าทุกวันทุกกันเลยกันเทศกันใดจะไม่ยกกิเลสอันนี้ออกมา ว่ากันนะไม่มีเลยนะเพราะอะไรลนะ่ะก็เพราะว่าคนเราเนะี่ยมันยังไม่รู้นะเป็นชาวพุทธ่ชื่อนะแต่ว่าใจยังไม่รู้จักว่าอะไรเป็นบาปอะไรเป็นโทษแม้บวชเข้ามาแล้วก็ตามนะมันก็ยังไม่รู้นะก็ยังละไม่ได้เลยอ่านะก็มีอยู่นี่เรื่องมันนะ พั้นการแนะนําสั่งสอนนะจะไปพูดเรื่องอื่นนะมันก็จะเข้าทํานองที่ว่าเกาไม่ถูกที่คันนะมันจะได้ผลอะไรอนะ่ะเมื่อคันที่ไหนก็ต้องเกาที่นั้นอันนี้คนเราเมื่อมันคล้องอยู่ในเรื่องใดเราก็ต้องเอาเรื่องนั้นแหละมาพูดกันนะให้มันรู้กัน อย่างความโลภอย่างนี้นะเอาก็รโลภนึ่หมหความว่าความเพ่งเลงน่ยนั่นแหละความเพ่งเลงไปภายนอกเพ่งเลงไปหาบุคคลบ้างเพ่งเลงไปหาวัตถุสิ่งของบ้างเมื่อเพ่งเข้าไปแล้วมันก็อยากได้ขึ้นมาอย่างรุนแรงนะอันนี้คําว่าโลภหรือว่าความโลภนะแปลว่าความเพ่งเลงนี่ให้พึ่งรู้ความหมายอะ่ะ ทีนี้ถ้าผู้ใดมาสํารวมจิตของตนได้ไม่เพ่งไปอย่างนั้นนะความโลภนี่มันก็เกิดขึ้นไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นความโกรธก็เหมือนกันนะก็เมื่อมันเพ่งไปใส่บุคคลคนนั้นล่ะมันทําความไม่พอใจบุคคลคนนั้นล่วมันถึงได้โกรธขึ้นมาแต่ถ้ามันสํารวมใจเอ่ภายในในี้ไม่เพ่งออกไปหาคนนั้นมันไม่โกรธเลย อลองคิดดูสิเนี่ยคนเรายังยังไม่ฉลาดสำรวมจิตใจตัวเองเลยถึงบวชเข้ามาก็าตามบางคนนะยังไม่ฉลาดสำรวมจิตใจตัวเองเลยยังปล่อยให้กิเลสย่ำยีได้จนแสดงออกมาทางกายทางวาจาอย่างนี้นะทั้งที่เทศให้ฟังอยู่ เกือบแทบทุกวันเลยยังไม่เห็นโทษแห่งความโกรธความดุร้ายต่างๆนี่บางคนเนะี่ยไม่ใช่ทั่วไปนั่นแหละใครเป็นยังไงเราต้องรู้ตัวต้องทบทวนตัวเองให้ดีการฟังเทศถ้าหากว่าไม่ทบทวนดูไม่พิจารณาดูตัวเองเทียบกับคำสอนของอุตตเจ้านั้นมันไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าตนบกพ้องอยู่ไงไม่รู้ว่าตนสะสมกิเลสอะไรไว้ในใจก็ไม่รู้เขาไม่รู้นั่นแหละมันถึงได้ปล่อยให้กิเลสมีอำนาจเหนือจิตใจจนสามารถบงการให้แสดงออกทางกายทางวาจาออกมามได้ นี่แหละเพราะฉะนั้นนะมันไม่สมกับว่าเราขึ้นทะเบียนเป็นชาวพุทธมาตั้งแต่เมื่อเกิดอขอให้ทบทวนกันให้ดีนั่นนะเพราะฉะนั้นในแนวทางนี่เราพูดกันในแนวทางปฏิบัติการที่มันจะละก,กิเลสเหล่านี้นได้นะก็เพราะสำรวมใจนี่นะ่ย รู้จักห้ามใจตัวเองอย่าให้มันเพ่งอ,อไปภายนอกนี่แต่คนผู้ที่ประมาทแล้วเพราะว่าตาได้เห็นรูปหรือหูได้ยินเสียงอะไรที่ไม่พออกพอใจแล้วจิตมันเพ่งไปเลยอ่นั่นแหละจิตมันเพ่งไปหารูปนั้นจิตมันเพ่งไปหาเสียงนั้นเลยมันมันไม่ห้ามตัวเองนะ มันไม่รู้จักห้ามตัวเองน,ะนั่นน่ะเมื่อมันเพ่งไปอย่างนั้นมันก็ความโกรธมันก็ลุกรามขึ้นเลยครอทีแรกก็ใจเป็นพระแบบนี้ท่านโตมาใจก็เป็นผีไปเลยบบนี้นั่นะมันเป็นอย่างนั้นความเพ่งเลงนะความไม่รักษาจิตตัวเองนะ่ะ มันจะพาให้ไปถูกอัปวยภูมิมันต้องรู้กันนะนนี่หลาพูดกันในทางปฏิบัติแล้วเราต้องสำรวมจิตใจอยู่ทุกเวลานาทีผู้ปฏิบัติธรรมต้องมีสติสมปชัญญาควบคุมจิตตัวเองอยู่เรื่อยไปคอยระวังเหตุที่มันจะมาจูงใจให้ประพฤติชั่วน่ะ นี่มันต้องระวังตัวอยู่เสมอเพราะว่าไอ้ตนก็รู้ตนด้วยตนยังละกิเลสอันเป็นเชื้อแห่งบาปนั้นยังไม่ได้หมดเห็นจะบรรเทาลงไปนิดหน่อยหน่อยเท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนี้นะเมื่อขาดการสำรวมระวังแล้วมันกิเลสมันได้ชอ่องมันก็ลุกขึ้นเลยอะกิเลสนี่นะมันดองอยู่ภายในจิตใจของคนเรล่านั้น แล้ววันนี้มันอาศัยเหตุภายนอกนั้นกระทบเข้ามาภายในเนี่ยกิเลสท,ที่มันดองอยู่ในใจนะมันมันได้เชื่อแล้วมันจึงลุกคือขึ้นนั่นแหละบุคคลไม่มีสติเข้มแข็งไม่มีความอดกั้นทนทานก็เลยเลยปล่อยให้กิเลสมันบังคับตัวเองให้ทำชั่วออกไป แสดงความชั่วออกไปทางกายทางวาจาได้เลยนี่มันเป็นอย่างในเรื่องของเรื่องนะดังนั้นเนะี่ยเมื่อไรแล้วเราจึงยิพยจาจะเห็นโทษของกิเลสอันนี้สักทีอนะ่ถามตัวเองดูนะแต่ละคนนะหรือยังแกเห็นว่ากิเลสอย่างว่านี่มันดีอยู่เหรอนี่ก็ต้องเพ่งทบทวนดูอ่านะ ทบทวนดูด้วยตนเองอันลำพังผู้อื่นสอนนะถ้าตนไม่ทำตามแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยการฟังคำสอนก็ดีไม่มีประโยชน์จริงๆถ้าตนไม่ทำตามแล้วไม่เอาตามแล้วนั่นแหละมันจะมีประโยชน์ได้เมื่อฟังแล้วต้องลงมือทำตามจริงๆอย่างนั้นอนั่นแหละมันถึงได้เป็นประโยชน์ได้ ประโยชน์จึงเกิดจากการฟังนี่แล้วประโยชน์เกิดจากการภาวนาการทำจิตให้สงบก็เตือนอยู่แล้วนะเมื่อทำจิตให้สงบแล้วหากว่าเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าจิตของเรามันยังคล่องอยู่ในสิ่งนั้นหรือมันยังหวันไหวอยู่กับเรื่องนั้นก็ให้หยิบยกเรื่องนั้นมาวินิจฉัยในขณะที่จิตใจมันสงบอยู่ อันนี้นะทำไมมันถึงไปยินดีกับกิเลสอันนั้นอยู่เนี่ยหยิบยกเอาเรื่องเช่นนั้นมาวินิจัยเลยอะ่ะเมื่อใจมันสงบลงแล้วอะเมื่อใจสงบลงแล้วกําหนดเอาเรื่องเช่นนั้นมาวินิจัยมันก็เห็นแจ้งสิบบน,นี้นะมันเห็นแจ้งนะแต่ถ้าว่าใจไม่สงบแล้วมันไม่เห็นนะ มันไม่เห็นแจ้งหรอกจะเอามาพิจรารณาอย่างไงมันก็ไม่เห็นแจ้งเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะจ้องดูเรื่องนั้นได้โดยเฉพาะอันใจไม่สงบนะเพราะว่ากําหนดพิจารณาเรื่องนี้แหละสักหน่วยมันก็พลิกไปเรื่องอื่นนู่มแล้วอย่างนี้มันจะรู้ได้ยังไองอ่ะอันนี้การนี้มันจะรู้ไดนะ้มันต้องใจแน่วเป็นหนึ่งอยู่ที่เดียวอ่า เหมือนอย่างเราอ่านหนังสืออย่างนี้นะอยู่กระดานป้ายอย่างนี้นะถ้าว่าเราสายตาลอกแกลกล็อกแลกไปมานี่ไม่มีทางมันจะไปอ่านหนังสืออยู่กระดานป้ายนั้นได้นะอ่าเป็นอย่างนั้นเนะี่อันนี้ก็เหมือนกันนะถ้าใจมันใสายไปใส่มาอยู่นั้นนะมันจะกําหนดที่นาเรื่องใดๆมันก็ไม่เห็นแจ้งในเรื่องนั้นเลยอ่าก็ให้พึ่งพากันเข้าใจ นี่เรื่องหลงแบบน,นี้นะเรื่องหลงนี่มันก็หมายถึงว่าปล่อยใจให้เพ่งเล็งออกไปข้างนอกนะั่นเนียเมื่อปล่อยใจให้เลื่อนลอยเพลินไปข้างนอกแล้วมันก็ไม่รู้ตัวเลยเนะ่ยอตอนทําผิดพูดผิดยังไงก็ไม่รู้ตัวเลยนะบะน,นิมไอจิตมันลอยไปอยู่ข้างนอกแล้วมันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะหมายความว่าสติเนะี่ยมันระลึกออกไปข้างนอกนูนะ่น มันไม่ได้มาควบคุมจิตอยู่ภายในเหตุนันะ้นน่ะตนทำผิดพูดผิดอะไรไปมันถึงไม่รู้ตัวอะไระแล้วก็กิเลสมันเกิดขึ้นก็ห้ามจิตไม่ได้เพราะว่าสติมันหนีออกแล้วมันห่างระล,ลึกออกไปไกลแล้วแล้ววันนี้กิเลสมันมีอิทธิพลแล้วเผื่อว่าสติระล,ลึกได้จะห้าม จิตนี่มาให้มันวันไหวไปนี่มันไม่ได้สิมันกิเลสมันมีอิทธิพลเหนือแล้วมันรวมกําลังกันได้มากแล้วนัการที่กิเลสมันจะไม่มีอิทธิพลถึงกับมาบังคับกายวาจา้ทาชั่วพูดชั่วได้มันต้องอาศัยสตินั้นคอยระมัดระวังอยู่เสมอพอมีเรื่องไม่ดีอะไรกระทั่งมานี่สติก็วิ่งเข้าไปควบคุมจิตทันทีเลย เบรกเลยเหมือนอย่างเขาขับรถนะเมื่อรู้ว่ารถนี่มันจะมันจะไปชนคนบ่หรือมันจะไปชนอะไรมันจิตเสียหลักยังไงเนี่ยเขาก็ต้องเหยียบเบรกเลยให้รถมันเบาลงให้มันวิ่งช้าลงนะอะอย่างนั้นเนะี่ยมันก็ต้องเป็นเท่นนั้นอันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละไอจิตใจอันนี้นะ มันจะตั้งมั่นอยู่ได้เพราะอาศัยสติควบคุมอยู่เท่านั้นเอะอาศัยสัมปชัญญะทำความรู้ตัวอยู่เสมอเลยนะแม้เราจะทำการงานอะไรอยู่ก็ดีจะพูดเรื่องอะไรอยู่ก็ตามก็มีสติควบคุมจิตอยู่อย่างนั้นมันจึงเป็นปกติอยู่ได้อันนี้คนส่วนมากไม่เป็นไม่ได้ปฏิบัติอย่างว่านี้ พอทำอะไรเช่นอย่างว่าพูดกันสนทนาปลาใสกันอย่างนี้นะเมื่อไปถึงบทขบขันหมอนี่กันหัวเลาะแล้วก็เพลินไปเลยลืมตัวแล้ววบเนี้อ่าเอาถ้าไปไปถึงบทเกิดความเห็นขัดแย่งกันเข้าแบเนี่ยก็เอาแล้วเคียงกันหน้าดำหน้าแดงไปเลยลืมนึกถึงไอ้คุณธรรมอันดีงามเลยฮะน,นี่ เลยกลายเป็นเรื่องทะเลาะวิวาทกันไปนี่การปฏิบัติธรรมาหมู่นั้นไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแบบนี้เอามาทิ้งหมดนั่นแหละนี่ที่ให้เห็นว่าไอขาดสติสมบัติสัญญาแล้วไม่เป็นท่าเลยนะกายวาจาใจนี่นะ,ะไม่เป็นท่าเลยดังนั้นนะ่ะถึงพยายาม ยกเอาเรื่องนี้มาพูดสู่กันฟังนะเพื่อให้ทุกคนได้รู้จุดบกพร่อง,องของตัวเองที่ในขณะใดจิตใจตนวันไหวหรือว่าคังเผลอไปในทางที่ไม่ถูกแลวนั้นในขณะนั้นนะแสดงวง่าสติไม่ได้ควบคุมจิตใจสมปัญญะความรู้ตัวก็ไม่มีไปรู้แต่เรื่องอื่นนู่นไปรู้แต่เรื่องใจมันไปคล่องอยู่นู่น ไอ้จิตที่มันเป็นอยู่ปัจจุบันนี้นะมันไม่รู้เลยไม่รู้ตัวเลยว่าตนกําลังทําอะไรอยู่เดี๋ยวนี้จิตตนกําลังไปเกาะข้องกับอะไรไม่รู้ตัวเลย <c oughs> อันนี้นะท่านเรียกว่าขาดสัมปัชชัญญะนี่ให้พึ่งพากันเข้าใจนี่แหละรวมความแล้วว่าจิตใจคนเรานี่ถ้าขาดสติสัมปัชสัญญะควบคุมแล้วไม่ไม่ได้เรื่องเลย เหลวไหลหมดเอ่อเลวไหลอ่ะให้พากันเข้าใจให้มากๆเรื่องนี้นะไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องลึกเรื่องขำจนว่ามองไม่เห็นเลยนะอ่อก็ก็เมื่อคนเรานะั่นมันสังเกตตัวเองไปทุกระยะนี่มันรู้ได้เลยนะไอ้เรื่องที่พูดให้ฟังมานี่นะรู้ว่าตนเอถอสตีเมื่อไหร่นี่ก็รู้ได้ถ้าเ,าเอาใจจดจ่ออยู่นี่ อหละตนมีสติอยู่เวลานี้ก็รู้ได้นี่จิตใจตนเป็นปกติอยู่ก็รู้ในขณะนี้จิตใจตนวันไหวกับเรื่องอะไรก็รู้นี่สําหรับผู้มีสตินะผู้ฝึกสติอยู่อย่างในสติปัฏฐานนั่นนะ,ะเพราะองค์สอนให้มีแตก่กําหนดรู้มดุดพยายามกําหนดรู้ แม่ใจที่มันไม่สงบอยู่มันฟุ้งซ่านออกไปอย่างนี้ก็รู้นี่ใจเวลานี้มันความรักครอบงำก็รู้ใจเวลานี้ความชังครอบงำก็รู้ใจเวลานี้ความหลงก็ครอบงำไม่สามารถจะคิดอะไรรู้อะไรได้ก็รู้นี่พระองค์ทรงพระประสงค์ให ให้คนเราเนั้นมีสติตามรู้ความเคลื่อนไหวของอาการกายอาการวาจาอาการอาการใจของตนอยู่ทุกเวลานาทีในสติปัฏฐานนะเป็นอย่างนี้แหละก็เมื่อเป็นเช่นนี้เนะีเราเป็นสาวกของพระอ,องค์อเป็นพระก็ต้องกล่าวคำปฏิญญาณจนถึงพระพุทธธรรมประสงค์เหมือนกันเป็นเนนก็เหมือนกัน เป็นอุบาสกบาสิกาก็เหมือนกันหรือเป็นชาวบ้านธรรมดาก็เหมือนกันทุกคนก็ร่วนแต่กล่าวคำปฏิญญาณตนถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ไมทีด้พึ่งเพราะว่าเราทำบุญที่ได้รับสินที่ได้ก็ต้องขอสินพร้อมทั้งพระไตรสรณาคมด้วยนูน่นนะแล้วก็พระท่านก็น,นำว่า ตนก็ว่าตามพระไปนั่นแสดงว่าไม่ว่าเพศไหนเพศเหลืองเพศขาวเพศดำไอ้ทั้หรับว่าเป็นชาวพุทธแล้วนะร่วนแต่ได้กล่าวคำปฏิญญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งมาเป็นระยะระยะมาเลยไม่ได้ขาดทีนี้ความประพฤติของแต่ละคนนะ มันสมหรือไม่ว่าสมกับที่เราปฏิญญาณตนถึงพระพุทธธรรมประสงค์เป็นที่พึ่งเนี่ยมันสมหรือไม่นั่นทุกคนต้องเพ่งพิจารณาตัวเองให้ดีพุทธแปลว่าผู้รู้นั่นแหละผู้รู้จักผิดรู้จักถูกด้วยตนเองจึงเรียกว่าพุทธธรรมะ แปลว่าทรงไว้ซึ่งบุคคลเอาถ้าถ้าใจมันยึดเอาเรื่องชั่วมามันก็ทรงเอาเรื่องชั่วนั้นไว้ก็เป็นธรรมายชั่วนี่ถ้าว่าใจมันน้อมไปในทางดีมันชอบความดีมันก็ยึดเอาแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์ตนและผ้อื่นมาเป็นอารมณ์เ,เช่นนี้ ก็แสดงว่าจิตทรงไว้ซึ่งธรรมฝ่ายกุศลน,นี่คําว่าธรรมะแปลว่าทรงไว้ซึ่งความดีความชั่วหรือความไม่ดีไม่ชั่วนั่นแหละให้พึ่งพากันเข้าใจบัดนี้เราทรงไว้ซึ่งความดีหรือความชั่วนี่นะมันก็ต้องพิจารณาดูตัวเองทุกคนแหละต้องสำรวจก,กลัวกาดูตนเสมอ อย่าไปเมาอย่าไปทำตนเป็นคนเมาคนหลงโดยที่ไม่ได้มาวินิจฉัยตัวเองอย่างนี้น,น,นานๆจึงนึกถึงตนเองครั้งหนึ่งอย่างนี้มันไม่ทันกับความหลงแล้วให้เข้าใจเราต้องหัดมีสติสัมปชัญญะระลึกถึงตนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่ละเวลาแต่ละนาทีไม่ใช่แต่ละวันแต่ละคืนนะ แต่ละเวลาแต่ละนาทีนี่เราต้องพยายามระลึกถึงตนของตนเสมอเสมอให้ได้เ <c oughs> <c oughs> มื่อเราหมั่นระลึกถึงตนให้มากอยู่นี้สติมันก็เอ,อทีเข้ามาแล้วะนี้นะมันไม่อยู่ห่างจากกายวาจาใจแล้วมันใกล้กายวาจาใจเข้ามาแล้วหมันระลึกเข้ามาบ่อยๆเข้ามันชินสิวันี้นะ มันชินแล้วมันก็เป็นอันว่าสตินั้นก็ไม่ห่างจาก,กจิตใจแล้ววันนี้เราระลึกเราหมันทำความรู้ตัวอยู่เสมอเสมอไปอย่างนี้นะสติมันก็เลยประจำอยู่กับกจิตนี่ถึงแม้ว่ามันจะระลึกออกไปข้างนอกมันก็ระลึกไปแต่เพียงว่าในเรื่องที่จำเป็นนะเรื่องที่ควรจะคิด เท่านั้นเองพอคิดรู้เรื่องนั้นแล้วก็กลับเข้ามารู้กายวาจาใจของตนอยู่เหมือนเดิมมาคอยระมัดระวังภัยอันตรายที่มันจะเกิดแก่ตนของตนนะนะภัยอันตรายก็คือว่าคอยระมัดระวังเรื่องชั่วต่างๆที่มันจรมาจากภายนอกมันจะมากระทบตาเป็นต้นเหล่านี้นะแล้วทำให้ใจวันไว้ไปตามเรื่องชั่วต่างๆเหล่านั้นนะ นี่มันมีอยู่นี่เรื่องทางส่างภายนอกนะเรื่องชั่วก็มีเรื่องดีก็มีนี่และนี่บุคคลใดไม่ระวังตัวปะเนี่ยเมื่อไม่ระวังตัวเผลอตัวปล่อยสติระลึกเล่ยล่อนไปภายนอกอยู่เนี่ยพอเรื่องชั่วกระทบทางตาต้นเข้ามาแล้วสติห้ามจิตไม่ทันแล้วจิตตื่นเต้นไปกับเรื่องชั่วเหล่านั้นว่อนไว้ไปตามแล้วสติควบคุมไม่อยู่แล้ววะนี้ นั่นแหละสาเหตุที่มันจะแสะดงออกทางกายทางวาจาปะเนี่ยให้พึ่งพากันรู้เฮ้ยถ้าดใดรคอยระมัดระวังภัยเหล่านี้อยู่นึกว่าภัยทั้งหลายมันย่อมมีอยู่ในตนของตนอย่างนี้ละผู้นั้นก็ไม่ประมาทคอยระมัดระวังตัวเองอยู่เสมออย่างนี้ละเวลาเรื่องไม่ดีไม่งามต่งางกระทบกระทั่งเข้ามามันกดห้ามจิตได้ทันเลยแบบนี้ พราสตินะมันอยู่ใกล้กับจิตอยู่แล้วเมื่อมันห้ามทันอย่างนี้มันมันก็มาแทนได้รู้อานาจแก่กิเลสนั่นแหละปุนี้เมื่อมันห้ามทันมันก็กําหนดละกันลงไปเลยแล้วไอ้เรื่องชั่วต่างๆเหล่านั้นมันก็เป็นสัตะกาศไปเป็นอวกาศไปหายเข้ากลีบเมฆไปเลยเพราะว่าจิตไม่รักเอาแล้วนี่ ผิดไม่ยึดไม่ถือเอาแล้วมันก็หายไปเท่านั้นเองนะมันไม่ใช่ว่าจะไปมีฤทธิ์มีเดชเหมือนอย่างงูพิษบอกอะไรต่ออะไรมือนีอ้สิ่งมูอนี้สัตว์มูอนี้นะถ้าหากว่าเราไปจับมันเข้าอย่างนี้มันกัดเลยทันทีเลยอย่างนี้นะนั่นแหะกัดแล้วก็เจ็บปวดเลยอ,อันชั้นใดอันนี้ก็เหมือนกันเนย อารมณ์ต่างๆในโลกนี้ยถ้าจิตไปยึดมันเข้าแล้วไม่รักก็ชังเลยไม่โลภก,ก็โกรธอันหลงแท้ว่ามันมาด้วยกันเลยแหละถ้าจิตวันไว้ไปตามแนละ้วความหลงมันก็แทรกเข้าพร้อมเลยนะอมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้พึ่งรู้ว่าเมื่อรู้ตัวว่าตนยังละกิเลสยังไม่ได้หมดอย่างนี้นะ ก็แสดงว่าตนนมันยังมีศัตรูอยู่ยังมีภัยอยู่รอบด้านนะนี่ควรตื่นตัวที่ถ้าตนหวังที่จะถอนตอนออกจากทุกข์ในสงสารนะ่ะตนไม่ชอบใจกับความทุกข์แล้วเมื่อไม่ชอบใจกับความทุกข์แล้วผัดยังไม่ระมัดระวังตัวเออปล่อยให้จิตหลงสร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้เกิดขึ้นอย่างนี้มันก็ต้องได้รับทุกข์วันยังคำ่ำแหละ แต่ทั้งที่ตนทุกคนแล้วก็เบื่อทุกทั้งนั้นแหละแต่เมื่อบวชเบื่อทุกแล้วตนเองความอัเรื่องมันนะไปสะสมเหตุแห่งกองทุกข์ขึ้นมาอย่างนี้นะมันก็ต้องได้รับทุกถึงเบื่ออย่างไงมันก็หนีไม่พ้นถ้าตนเบื่อทุกไม่ต้องการทุกจริงอย่างนี้มันก็ต้องคอยระมัดระวังไอ้เรื่องที่มันจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ขึ้นนะต้องระมัดระวังเสมอ ก็ไม่ไม่ใช่ว่าอยู่รี่รับซับส้อนอะไรอันเหตุที่เกิดทุกข์นั้นนะก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นเนะอืตาหูจมูกลิน้นกายใจอันนี้ก็เป็นคู่กับรูปเสียงกลิน่นรดเครื่องสัมผัสต่างๆอันนี้นะบอ่อเกิดแห่งทุกข์นะบอ่บอเกิดแห่งความสุขก็อันนี้ไม่ใช่อื่นไกลนะ,ะตาเห็นรูปถ้าหากว่าเรารู้เท่ารูปนั้นแล้ว ไม่วันไหวกับรูปนั่นแล้วใจก็สบายนี่ก็เป็นสุขนั่นแหละเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าไม่รู้เท่าเราวันนี้ไม่รู้เท่าไปหลงรักหลงชังก็เอาแล้วเป็นทุกข์แล้วนี่นะบ่อทุกข์นะมันอยู่ตรงนี้นะจนจะไปอยู่เลือกอยู่ขำที่ไหนต้องพิจารณาให้มันเห็นหูได้ยินเสียงจมูกได้สูดกลิ่นลิ้นได้รับรสกายได้สัมผัสย็นร้อนอ่อนแข็ง อะไรหมดเนี่ย้าไม่รู้เท่าเราเป็นบอ่อเกิดแห่งทุกขั้งนั้นเลยความรักก็เป็นเหตุให้เกิดทุกความชังก็เป็นเหตุให้เกิดทุกทุกได้ทั้งสองอย่างเลยอย่างนี้นะแล้วเราจะมากําหนดละขมรักขมชังอย่างนี้ไม่ได้เดียวเหรือผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนาแล้วอย่างนี้นะไม่ควรที่จะให เกิดความลังเลใจขึ้นมาในเรื่องหมู่นี้นะควรพากันใข้ควรให้มันรู้ต้นสายปลายเหตุแห่งทุกข์จับให้มันได้อย่างนี้แล้วเราก็มีสติระมัดระวังอยู่เสมออันนี้แหละที่ท่านเรียกว่ารักษาศีลแล้วก็สำรวมอินทรีย์ไปพร้อมนี่ถ้าบุคคลรักษาศีลแล้วไม่สำรวมอินทรีย์ ิ้นมันก็เศร้าหมองหรือไม่ใช่ก็ขาดไปเลยอก็ให้พึ่งเข้าใจคําว่าสํารวมอินทรีย์ก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละสํารวมมรรนทรีย์นั้นสําคัญมากสํารวมใจดวงเดียวเท่านั้นแหละก็เป็นอันสํารวมอินทรีย์ห้าทั้งห้านั้นได้หมดเลยเช่นรูปมากระทบตาอย่างนี้นะสติวิ่งเข้าไปห้ามจิตได้กําหนดรู้รูปรู้เท่ารูปน,นั้นตามเป็นจริงได้จิต ไม่วันไหวไปด้วยความยินดียินร้ายอย่างนี้นะก็เป็นอันว่ารูปที่มากระทบตานั้นก็ไม่มีพิษมีสงอะไรเลยกว่านี้นะมันก็ผ่านไปผ่านไปแม้เสียงมากระทบหูก็เหมือนกันนะเมื่อห้ามจิตสำรวมจิตได้แล้วมันก็ดับไปดับไปหมดของโมนี่ไม่มีพิษมีสงอะไรเลยเแล้วก็มองเห็นให้ ชัดลงไปในทางวิปัสนาก็เห็นแจ้งว่าทุกสิ่งทุกอย่างโมนี้มีเกิดขึ้นแล้วมีดับไปอยู่นะั้นไม่มีอะไรเที่ยงยั่งยืนไม่มีอะไรเป็นแก่นเป็นสารเลยเมื่อเราเพ่งลงไปถึงวิปัสนาเห็นแจ้งลงไปตามเป็นจริงอย่างนั้นแล้วมันก็ยิ่งยิ่งไม่วันไหวเลยจิตใจนะอะก็ยิ่งตั้งมั่นนีผู้ที่วันไหวอย,อยู่แสดงว่าไม่ได้เจริญปัญญาวิปัสนาอะไรเลย ดังนั้นพึ่งพากันตั้งอยู่ในอัปมารธรรมคือความไม่ประมาทดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุดติลง